ไม่มณีรวมยานพญานาคเป็นดวงจิตของพญานาคที่สำคัญที่สุด พญานาคทุกองค์มีประจำกาย เป็นดังแก้วสารพัดนึกที่พญานาคใช้แสดงอิทธิฤทธิ์และปีนี้อาจารย์รัตนมณีได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องเจ็บป่วย เพื่อจะมาช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุปัญหาสุขภาพที่ทำทุกวิถีทางแล้วไม่ดีขึ้น เป็นโรคที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคกรรม แต่ยังมีบุญสัมพันธ์ตามที่อาจารย์รัตนมณีได้อธิษฐานไว้ ก็ได้มาบูชามณีนาคานี้ และเข้าขอสุขภาพ ดังนั้นการมีมณีรวมยานพญานาคไว้บูชา พร้อมส่งคลื่นพลัง มณีนาคารวมยานนี้ส่งตรงไปยังหน้าจอ ซึ่งพลังนี้เองเหมือนเป็นการกักเก็บพลังไว้บูชาที่บ้าน สามารถบูชาได้ที่ห้องพระ เพื่อช่วยเรื่องสุขภาพ และเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีของบ้าน
นอนพอเข้าไปนอนเนี่ยตอนกลางวันก็เป็นค่ะบางทีเหมือนกับว่ามานอนอยู่แบบหน้าบ้านนอนนอนเล่นกลางวันกลางวันบางทีเหมือนตัวเข้าจากปลายเท้าเลยพอ
ค่ะ อา
อืม
เป็นตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งยิ่งแรงเขาเข้าปลายเท้าพอเริ่มนอนพอลงนอนที่นอนปั๊บ
อืม
เขาก็เข้าจากปลายเท้าปลายเท้าเข้ามาก็ถึงหัวทุกครั้งเลยเออ
อื
ไม่
เหมือนรับพลังจากลูกแก้วเนี่ยที่
ม
ค่ะ
ถามอาจารย์มันใช่ไหมใช่พลังจาก
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะอุ้ยอย่างนี้หลายคนถ้าเกิดบูชาไปก็ดีดีเหมือนได้รับทุกวันอย่างคุณนงรักเลยอะสิไม่ต้องรออาจารย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์อ่ะ
ลูกแก้วไหมแบบเป็นบ่อยอ่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือร้านค้าสามารถบูชาได้ทุกคนทุกดวง วิธีใช้คือ ใช้สวดมนต์ นั่งสมาธิ อธิษฐาน และแผ่เมตตาแด่องค์พญานาค ให้เสริมบารมีเสริมดวงแก่ผู้บูชา เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม เซนติเมตร บูชาองค์ละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท รีบบูชาก่อนใครที่นี่ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งมนตราจะส่งผลถึงตัวคุณ โดย อาจารย์รัตนมณี อียิปต์มนตรา สาธุ อนุโมทามิ
นี่เลยนะคะ เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมจากเมื่อสักครู่ดูแลในเรื่องของสุขภาพกันไป ช่วงนี้มาชี้ทางรวยกันหน่อยนะคะ แต่ก็ยังคงมีสายประสบการณ์รวมไปถึงเดี๋ยวพูดคุยหรือว่าแทรกในเรื่องของสุขภาพกันเรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะช่วงนี้เป็นเรื่องของชี้ทางรวย
ใช่ เดี๋ยวเรามารับสายกันเลยชี้ทางรวย
ค่ะ นะเดี๋ยวเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ รับหนึ่งสายสวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่งอ่ะ
ยังนะยังนะอ่ะ
เดี๋ยวให้เราดูดูก่อนนะคะ ดูน้ำเต้าเพชรนาคาก่อนมีทั้งแหวนและมีทั้งจี้
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะมณีนาคาแจ้งก่อนเหลือสีอะไรคะมณีนาคา
ใช่ ใช่มานี่นะคะ ตอนนี้แน่ๆน่าจะมีเหลือสีขาว
อ่าเขียวอ่าน้ำเงินเหลือเปล่าไม่ทราบ
สีเขียว อืม
เดี๋ยวถามที่คุณหมอได้เลยนะ
ใช่ <laughs>
ช่วงนี้หลายสายอาจจะบอกโทรแล้วไม่มีใครรับสายโทรแล้วไม่ติด
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ คุยสายอยู่ค่ะคุณหมอให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพอยู่ของมงคลอยู่เนาะ
คุยสายอยู่ ใช่เพราะเราไม่ได้โทรแป๊บๆนะ ต้องบอกสายหนึ่งเนี่ย
เออ
โอ้โห คุยยาวเลยนะ
เออ
เอาจนจบ เอาให้สบายใจ ปรึกษากันแล้ว เอาให้แบบว่าเออ
เออ
รู้กันไปเลย ว่าจะต้องเช่าบูชาอะไร
อะไร
ทานยังไง
นะใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารเสริมนะคะ
เออนี่นะคะ น้ำเต้าเพชรนาคานะ ก็จะมีที่ยอดฮิตเลยมาใหม่ฟ้าสองนะคะ น้ำเงินนะ เขียวมรกตนะ แดงชมพูเหลืองนะคะ แล้วก็ม่วงนี่เลยนะอ่ะสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะอาจารย์
ใครเนาะจำไม่ได้เลย
สาวสวยค่ะ
เออตอบได้โดนใจมากเลย สาวสวย
สุดยอด
สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้น
มั่นใจเลยเราอย่างนี้ เราต้องอย่างนี้
เป็นไงสรุปว่าจะไปเข้าแก๊งเดียวกับคุณพิชาภากับคุณนารดาป่ะ ไปเข้าแก๊งนั้นเปล่า สวยเลือกได้เปล่า
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองค่ะอาจารย์
สวสวยมีผู้อุปถัมภ์เปล่า จะเข้าแก๊งนั้นเปล่า เออ
คิดคิดไว้เลยค่ะ มีคนค่ะอาจารย์พี่โสภา
โอ้ ขอเข้าแก๊งด้วยสิ
สวยอุปถัมภ์สวยมีผู้อุปถัมภ์นี่ เออแบบนั้นเลยอ้าวเชิญเลยค่ะ คุณแก้ว
ค่ะ
จากประสบการณ์
ขอขอเล่าเรื่องสุขภาพรวมเลยนะคะ
เออได้เลย
ของ คุณสามีก็คือดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ทางโรงพยาบาลเขานัดไปตรวจเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็คือจากความดันที่ที่ก่อนทานของอาจารย์เนี้ยจะอยู่เกือบร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยสี่สิบค่ะความ
อืม
ค่ะ แล้วมาทานเฮมาเตียว
ดัน ค่ะ
สามกระปุกแล้ว ตอนนี้กระปุกที่สี่ก็
อืม
เฮ้ยจริงเหรอไวขนาดนั้นเลยเหรอแฟแฟแบบ
คือทานทาน
ทานหรือทานยังไงอะไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ทานยังไงนะ
ก็คือ สองเม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนอีกสองเม็ด
โอ
อ๋อเขาแบบ
้ ยดีมากเลยถึงได้ผลไวไงนี่ดูไว้นะ
เร่งเลยนะ
ปกติคุณสามีเป็นโรคหัวใจไม่ใช่หรือกล้าทานเหรอ
ค่ะ ก็ตอนแรกก็คือลองไปก่อนเม็ด เม็ดตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำทีนี้มัน
อืม อืม
มันไม่มีผลกระทบก็เลยเพิ่มได้ค่ะ
ค่ะดีมาก
เออถูกต้อง เมื่อกี้เห็นไหมอาจารย์ทานเอเพสให้ดูสองเม็ดอ่ะเออก็ทานแบบนั้นแหละสองเม็ดนั่นแหละ
ค่ะ ก็เลยว่าเออก็ก็คือเริ่มเริ่มดีตั้งแต่ตอนที่เล่าให้อาจารย์ฟังตั้งแต่ขึ้นขึ้นเขาคิชกูฏใช่ไหมคะ
อืม ขึ้นอ่าที่ว่าใช้งานอย่างหนัก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช้งานอย่างหนักใช่ไหม
แล้ว <laughs> พอพอมาเดือนนี้ก็คือมันมีเทศกาลสงกรานต์ปกติสงกรานต์เนี่ยจะอยู่ร้านไม่ได้เพราะว่าเสียงกระหน่ำที่ลำโพงก็เปิดมันดังมากแล้วมันหายใจไม่ออกในทุกปี
ตุบตุบตุบเนาะหัวใจมันเต้นอืม
เออนะ
ปีนี้ออกไปเต้นได้เลยอาจารย์
นี่โอ้โหสุดยอดทานเฮมาเพียว เช้าสองเม็ดกลางคืนสอง
ใช่ ค่ะ
นะคะของคุณสามีนะความ
ค่ะ
ทดสอบทด
ดัน
ทดสอบครั้งแรกที่เขาคิดจกูฏปกติทดสอบครั้งที่
เออ
ใช่
สองเสียงเครื่อง
โอ้โหลำโพง
ปกติอยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรคือถ้าได้ยินเสียงดังๆหรือรถเยอะๆนี่เขาจะไหวอ่ะ
ลำโพง งานสงกรานต์
พอปีนี้เออออกไปเล่นน้ำได้ก็จะ
อ่า
ว่าการของอาจารย์นี่สุดยอดมาก
เออสุดยอดมากเลยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
โอ้โหนี่ขนาดเป็นโรคหัวใจนะจริงๆนะ
ใช่
ต้องปิดบ้านหนีอาจารย์เพราะว่าสู้เสียงเพลงลำโพงไม่ไหวอ่ะมัน
เต้นไม่ดีนะ อืม
ค่ะ
กระหน่ำมาก
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วทานอย่างนี้มาก็ดีก็แข็งแรงแล้วจากร้อยสี่สิบความดันเหลือเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้วัดลงมาเหลืออยู่ร้อยสิบเก้าค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ได้ทานยาโรงพยาบาลเลยใช่ไหมงดไหมไม่ได้ทานเลย
ค่ะ คือคือทานตัวที่ที่เขาให้ลดเกลือมาค่ะควบกัน
เอาลดเกลืออย่างเดียวไม่เป็นไรลดเกลือเนาะ
แต่ทีนี้คุณหมอก็เลยนะเป็นอีกสามเดือนเจอครั้งละทีเนี้ย
ปลื้มไหม อาจารย์ลุ้นตั้งนานนะอาจารย์บอกว่าอย่าเลยคืออาจารย์รู้ทราบว่าบางครั้งเศรษฐกิจเนาะการทานมีประกันอาจารย์ไม่ได้ว่าคือเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจการทานประกันนู่นนั่นนี่มี
โหว่าเนี่ย ค่ะ
อืม
ประกันก็รับยาโรงพยาบาลไม่ใช่ยาพิษก็โอเคแต่มันไม่แก้
ค่ะ
เข้าใจไหมคะอาจารย์นี่แหละก็เลยต้องเป็นคนกึ่งบังคับคุณแก้วว่าอืมทำไมไม่ให้สามีทานล่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เราจะได้คนกลับมาใหม่อีกคนนึงนะหนุ่มขึ้นมาแล้วจะได้ช่วยเราหลายๆเรื่องแล้วไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วแถมคือ แต่ก่อนเนี้ยเขาเป็นคนตัวร่างเล็กเนาะทานอะไรเสริมอย่างเงี้ยไม่ขึ้นน้ำหนักอ่ะไม่ขึ้นเลยพอมาทานของอาจารย์แค่ไม่กี่เดือนนะปลายมีนาเมษาเดือนหก
เออ
ขึ้นเลยค่ะน้ำหนัก
อ่าปกติเป็นผู้ชายน้ำหนักน้อยอ่ะผู้ชายน้ำหนักเท่าไหร่นะห้าสิบเท่าไหร่คะ
แต่ก่อนนี้อยู่ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนี่ก็ถือว่าสูงมาก้แล้วนะอาจารย์
โอ อืมแล้วตอนนี้เป็นปกติดีขึ้น
แล้วเวลาไม่เวลาไม่สบายอย่างเงี้ยก็หวบลงไปอยู่ประมาณสี่สี่สิบเก้าอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็จะแบบอ่อนแอลงอืม
อือหือ slender เชียร์
ค่ะ
เออแต่
<laughs>
แล้วตอนนี้เขาเขาเขาชั่งน้ำหนักว่าก็ตกใจมันขึ้นมาห้าสิบห้า
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะคะ
เออกำลังดีเลยเนาะ
อืมเอาเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงโอเคเลย
อืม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 
หัวเราะหัวเราะ
เขาบอกอุ้ย ขาเนี่ยเล็กเท่ากับแขนหนูอ่ะ
อ่า
แต่แต่ก่อนนะนะเดี๋ยวนี้เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วอาจารย์
จะได้แข็งแรงนะปกติยังไงก็ไม่เพิ่มเนาะนี่เพิ่มแล้ว
ค่ะ ไม่เพิ่มทานขนาดไหนก็อยู่เท่าเดิม
อืม
โอ้โห
อืม
มันเหมือนกับระบบในร่างกายมันไม่ได้แบบเคลียร์นะคะ
ใช่ใช่
อืมมันไม่ได้อาหารไม่ได้อะไรหรอกมันทานไปแล้วมันก็ไปหายไปหมดอะออกไปหมด
ค่ะ
วิตามินอะไรก็ไม่ได้สารอาหารกับเขาหรอกมันถึงเป็นอย่างนั้นอะถึงผอม
บำรุงเลือดต่างๆที่ว่าดีๆเนี่ยซื้อมาหมดนะอาจารย์แต่มันไม่โอเคอะ
เออนั่นแหละโดนอาจารย์บังคับเลยให้สามีทานคุณแก้วทานอยู่แล้วโดนบังคับเลยบอกโอ้ยให้เขาทานไปสิเขาเป็นตั้งโรคหัวใจนู่นนั่นนี่ทานแล้วไม่ผิดหวังเห็นไหมได้
ค่ะ
อืม
หนุ่มกลับมาเลย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยดีมากไม่ธรรมดานะจากร้อยสี่สิบเหลือร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเก้า
เหลือร้อยสิบเก้าค่ะ
ความดันนะ
ใช่อืมอืม
ค่ะ
ถ้าปกตินะถ้าตามความเห็นคุณหมอนะทานยาลดความดันเนี่ยจากความดันสูงลดเนี่ยมันยังไม่ได้ลดขนาดนี้เลยนะ
ไม่ไม่ขนาดนี้สักนิดนึง
ทานมาเป็นปีเกือบสองปีอาจารย์ที่ป่วยมานี่นะไม่ลงนะอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ ก็ถึงท้าไงท้าทุกคนเลย
คุมไว้ตลอดเลย
สี่สิบหรือสิบเก้าเนาะร้อยสี่สิบหรือร้อย
เออ โอ้ยไม่ธรรมดาเยอะมากเหมือนคุณเหมือนคุณจีไงคุณจีไขมันก็ลง
ค่ะ
ใช่ใช่
สองร้อยกว่าเลยอะลงอะ เออสุดยอดเลยอะแล้วของเราล่ะคุณแก้ว
ของหนูนี่คือได้คือ จากที่ที่ดูในบ้านแล้วก็เออแล้วก็ว่าโอเคนะแต่อยากพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นบ้างก็เดินออกไปตลาดไงคะอาจารย์คนเขาก็ทักเฮ้ย รู้สึกว่า ผิวขาวขึ้นสวยขึ้น
นี
นี่่คนอื่นทักนะไม่ใช่เราพูด
ราศีจับรัศมีออก
เอ้าเราต้องทดสอบตัวที่ออกนอกบ้าน
เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวสังเกตนะจุดด่างดำจะลดลงนะคะฝ้ากระต่างๆ
ผิวใสขึ้น
ใช
แล้ว
่
วันนั้นที่ที่ที่ไปนั่งอยู่โรงพยาบาลอ่ะแต่ก่อนเนี้ยมือจะซีดใช่ไหมคะเวลาเจอความเย็น
อ่า
เพราะว่าระบบเลือดไม่ค่อยดีมือซีดแล้วก็ฝ่าเท้าน่ะมันจะเป็นขาวซีดๆเวลาเจอเจอแอร์นานๆสามชั่วโมงอาจารย์นั่งคอยอย่างเงี้ยแต่วันนั้นหนูลองเอียงฝ่าเท้าดูเฮ้ยมันไม่ซีดนี่หว่ามันเป็นชมพูเลยอ่ะก็เลยบอกโอ้
เออ เออ โอ้
ใช้ได้เลยก็เลยบอกเปลี่ยนมากแล้วเลือดดีขึ้นเยอะ
สุดยอดเลยคุณแก้วดีมากเลยแล้วสีเหลือง
ค่ะ เย็นท่าน
ค่ะแล้วสีเหลืองอย่าลืมนะ
สีเหลืองยังค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวหมดรอบนี้แล้ว
อืมอืม
เลยบอกเนี่ยโดยรวมแล้วอาการก็คือดีขึ้นมาแทบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
โห
ดีมาก
ขอตบมือให้เฮมา
เย
เหลือเหลือ
เพียว้
เนาะ
เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ต้องทานนางเอกแล้ว
นี
นี่
่
เอพีทค่ะ
อันนี้ทานบรมครูไปแล้วเดี๋ยวนางเอกเอพิสตามมา
ค่ะ
นะโอ้โหทีนี้
คงจะได้ร้อย
นี่ยิ่ง
ละ
เปอร์เซ็นต์ก็เลยบอก
อ่าใช่
อธิษฐานขอพรจากพ่อปู่บารมีพึ่งพ่อปู่มากเลยว่าตามที่อาจารย์มาดูดวงให้ครั้งแรกเมื่อตอนที่เข้าคอร์สบอกว่าปีนี้ตั้งปีก็คือดีขึ้นแน่นอน
อ่าโอ้โห
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเรามาทานตัวนี้ยิ่งเออ จะเป็นจริงแล้วคำที่อาจารย์เอ้ที่อาจารย์ทายไว้เนี่ยว่า
สุดยอดเลยอ่ะหนึ่งข้อค่ะคุณแก้ว
ค่ะ อยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ
อ่าตั้งสมาธิเลยจ้าว่าหลังปีใหม่นี้นะปีใหม่ไทยเนาะหลังแล้วจะเป็นไง
ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาเนี่ยค่ะ จนถึงสิ้นปีเลยว่าจะมีโชคลาภไหมคะ
ได้เลยตั้งสมาธิเลยค่ะ
ค่ะ
คนเราเนาะเวลาใจดีมันก็ใจดีอยู่ตลอดมันก็ไม่เคยเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
คนเราอ่ะใจดีอ่ะมันก็ใจดีตลอดนะไม่เคยเปลี่ยน อ่าอันนี้มันดีขึ้นมาบอกว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรเขาบอกโชคลาภส่วนใหญ่นะมันจะมีหลายตัวต้องตัด
ค่ะ
อืม
ออกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
มันเลขเลขมันเยอะไปทุกงวดให้ตัดออกครึ่งหนึ่งแล้วจะเหลือ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ
ค่ะ
เรื่อยๆแต่ว่าระวังมากที่สุดคือการให้คนยืมเงินเขาบอกตั้งแต่สองพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะถึงปลายปีจะมีคนมากวนเราเรื่องเงิน
ค่ะ
งดให้ยืมเพราะจะไม่ได้คืน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะให้เขายืมเงินหรือช่วยเขาเรื่องเงินก็ต้องเป็นมกรามกราน่ะปีหน้า
ปีหน้านะคะ
เออถึงจะให้ยืมให้อะไรได้บ้างนะ แต่ช่วงปีนี้งดเลยเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้คืนยังไม่ได้คืนปีนี้หรอก
ค่ะ
นะตรงนี้ส่วนโชคลาภก็ยังอย่างที่บอกตัดออกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
มันเหมือนกับมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยใช่ไหมอาจารย์ที่ได้น้อย
น้อ ยเลยอ่ะ น้อยอ่ะนะแต่ขอให้ขายของดีแล้วกันขอให้ร้านเราอยู่คงทนตรงนั้นอยู่ร้านเดียวแล้วกัน
ค่ะ
ใช่เจริญเจริญรุ่งรุ่งรุ่งออ
สาธุค่ะอาจารย์
เออนะ
เดอร์เพียบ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 
โชคดีนะคะ
อันนี้เป็นความหวังเพราะว่าเงินได้ทุกวันค่ะ
ค่ะ
อ๋อนะโอเค
ได้โชคดีนะคะ
ค่ะกราบ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะอ่ะอีกหนึ่งสายสายสุดท้ายนะคะคุณพรเฉลิมสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเพิ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คุณออฟค่ะ
เออล่าสุดนี่เป็นไงคะเล่าประสบการณ์เลยเมื่อกี้ขึ้นจอไปเรียบร้อยแล้วที่เป็นเลขอ่ะที่ถูกหวยอ่ะ
ค่ะ อืม เป็นเลขสวดสวดใช่ไหม
เออนั่นน่ะเป็นไงคะเชิญเลยค่ะ
ก็สั่ง คือก็สั่งจักรให้ลูกสาวอะค่ะ จักรแดง
อ่า อืมที่เป็นแอร์เนาะ
ก็อาจารย์ก็แล้วค่ะ แล้วก็สั่งอะไรเนี่ยอาหารเสริมของอาจารย์ค่ะเฮลโซมา
ค่ะ อ่า
อืม ขวดสีอะไรคะขวดสีอะไรนะสีเขียวสีเขียวสีเขียว
ก็ สีเขียวค่ะ
ค่ะ
นะเฮมาเพียวนะคะ
เฮลมาเพียว
ค่ะ
นะเออแล้วจากจากก็อาจารย์เลือกให้เป็นสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงค่ะ
เออนะดีมากเลยแล้วยังไงทำไมถึงได้โชคคะคุณพรเฉลิม
ก็เห็นอาจารย์เขียนข้างกล่องมาแปดสองหนูก็เลยไปซื้อแปดสอง
อือหือ
เขียนอะไรไปอ่ะ
ข้างกล่องข้างกล่องไปรษณีย์
ข้างกล่อง
เขียนทำไมอ่ะ
<laughs> ข้างกล่องไปรษณีย์เดี๋ยวท่าน
ไม่ใช่ ข้างกล่องไปรษณีย์อะค่ะ
ไปรษณีย์เขามีเลขของเขา
ก็ไม่
จะไปเขียนให้เขาทำไมอ่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวคนอื่นก็มาว่าอาจารย์นี่
หนูก็ไปซื้อ
<laughs>
น
หนูก็ไป
เออ
ะ
เดินบอกซื้อแปดสองคู่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็หยิบมาให้แปดสอง
เออนั่นสิ
แต่ก็ก็เลยถูกค่ะถูกสามตัวหน้า
อ
อ
ศูนย์ศูนย์
ืม
ืม
แปด
ค่ะ
อ่านั่นสิสั่งจากได้โชคสั่งจากให้ลูกสาวสั่งเฮมาเพียวไปได้โชคจากข้างกล่องเลย
ได้โชค อืม
โอ้ ยินดีด้วยเลยคุณพรเฉลิมสุดยอด
ค่ะ
อืมนะ นี่นี่เลยนี่แหละนี่แหละของคุณพรเฉลิมนี่แหละ
ศูนย์เออนี่ไงศูนย์ศูนย์แปดแปดแปดสองอืม
อ่า เอาขึ้นจอแล้ว ของจริงของจริง
ก็เพิ่งเพิ่งจะมาตรวจนี่ตั้งหลายวันนะคะถึงจะมาตรวจว่าเอ๊ะไม่ถูกแปดสองก็เลยวางไว้เฉย
อ๋อ
อืมแต่จริงนะหลายๆคนเขาลืมตัวข้างหน้านะ
ๆก็เลยมาตรวจใหม่
อืม
ให้ลูกชายตรวจให้ตรวจให้ใหม่ว่าดูซิถูกรางวัลมั้งหรือเปล่า
เออ
อยากตรวจแล้วได้อย่างนี้บ้างจ้ะเนาะยินดีด้วยนะคะอย่างเงี้ย
อืม น่ายินดีด้วยอ่ะ
ค่ะเอ๊ะตกใจ
เนี่ยมันไม่เคยขึ้นตัวเขียวอย่างนี้เลยนะ
อีกหรือเปล่า
เออนั่นสิอ่ะหนึ่งข้อเลยค่ะคุณพรเฉลิม
อืม
ก็จะจะถามเรื่องลูกสาวอีกอะค่ะ
ค่ะ
อ่าว่า
คือปีนี้จะได้เลื่อนขั้นไหมคะ
โอเคจักไปให้ลูกแล้วนะให้ลูกขึ้นอะไรเรียบร้อยนะให้ใส่เหมือนเดิม
นี่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าตั้งสมาธิเลยค่ะ นี่จากตั้งแต่สอบยังไม่ได้เป็นแอร์จนตอนนี้เป็นแอร์แล้วอ่ะ
เป็นแอร์แล้วและนี่ถามให้ลูกอีกว่าจะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่า
เออ ดูแลห่วงใยกันเต็มที่เลย
ค่ะ
ได้เลื่อนขั้นค่ะแต่ว่ามีอยู่สองช่วง ของปีนี้คือมิถุนาหนึ่งรอบ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามิถุนาพลาดเพราะเขาบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้ให้เต็มร้อยถ้ามิถุนาพลาดก็ไปอีกทีหนึ่งธันวาปีนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่ามีบอกน้องเขานะคะว่ามีสองช่วงคือมิถุนานะลูกแล้วก็ธันวารอบหนึ่งยังไงเอาจักรแดงติดตัวไว้นะคะจะได้ลดอุปสรรคด้วยคู่แข่งเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะยังไงขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะถามเรื่องลูกเรื่องลูกนะคะใครที่แบบเป็นห่วงลูกเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สอบในเรื่องของงานการงานเลื่อนขั้นอะไรต่างๆมีไว้เลยดีที่สุดจริงๆ
อืมอืม ใช่นะเอออีกสายหนึ่งคงเวลาไม่ทันนะคุณพักจิราไงคงยกยอดนะคะอืมขออภัยด้วย
ค่ะ นะ อ่ะเดี๋ยวยกยอดกันไปนะคะคุณผู้ชมยังสอบถามเพิ่มเติมที่
อ่ะ
call center กันได้ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สามค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาไล่เลยนะคะแล้วก็คนไหนก็ตามที่อยากสมทบนะคะบูรณะมณฑปที่อาจารย์ให้ดูไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะตอนนี้โปรเจกต์
อ่ะ ใช่ มีบอกบุญบอกบุญใหญ่นะ
นะโปรเจกต์บุญใหม่ก็คือบูรณะมณฑปนะที่บรรจุพระบรมธาตุนะคะอยู่ที่วัดเขาจระเข้ก็คือหนึ่งวิธีที่หนึ่งโอนนะคะเข้าบัญชีบุญสองเช่าบูชาเหรียญปู่ย่านะคะแล้วสามก็คือเอ่อสั่งอาหารเสริมไปนะคะก็สมทบทุนเหมือนกันนะคะตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้อันดับหนึ่งคือเหรียญปู่ย่านะคะล้อมนะเป็นนาคบาทมีกินมีใช้ไม่รู้จบนะล้อมเพชรนาคาอันดับสองคือนาคบาทสีเหลืองนะคะอันดับสามคือจักรนารายณ์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ แบบนี้
นะแบบนี้เลยนะตัวนี้อ่ะถัดมานะคะให้แจ้งนิดนึงก่อนนะว่าจากนารายณ์จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วแบบรุ่น
อืม ค่ะ
สองพัน นะสีดำ
ค่ะ
รุ่น สองพัน มีมาแล้วนะแต่ตอนนี้เหลือหกองค์นะคะเป็นสีดำนะจาก
อืม ค่ะ เป็นจิ๋วนะเป็นจิ๋ว
เอ่อจิ๋วแบบ นะจิ๋วแบบเหมือนสีเขียวอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เป็นสีดำ
อ่าแต่เป็นสีดำนะรุ่น สองพัน มีมาแล้วนะคะอ่าแล้วก็ถัดมานะคะอัญมณีนะคะมีหลายรูปแบบเลยนะคะก็ช่วยในเรื่องสุขภาพก็ดีหรือบางคนตามวันเกิดตามคำทำนายของอาจารย์ก็มีนะคะแบบนี้นะไพไลท์ก็มีมาแล้วนะจ๊ะไพไลท์
โว้ยไพร้ายเหมือนกันเลยอ่ะ
เออนะไพไลท์นี่เลยนะเก็บเงินเก็บทองอยู่นะคะสวมใส่ด้านขวานะการงานการเงินนะสุขภาพไปด้านซ้ายนะความรักนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะแล้วก็ถัดไปนะคะไปเรื่อยๆแหวนนะคะ
แหวน ค่ะ
นี่เลยมีทั้งเหล็กไหลเพชรนาคาสีนะคะแล้วก็น้ำเต้าด้วยนะคะเรารวมไปถึงด้านนู้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะ ทุกอย่างก็สอบถามเพิ่มเติมที่ call center ได้เลย นี่เลยนะคะ ชอบเป็นแบบไหนน้ำเต้าสีอะไรยังไงได้เลย
อืม
รวมไปถึงอาหารเสริมทุกอย่างสอบถามเพิ่มเติมได้ บางคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เป็นอะไรก็ทานได้
ได้ค่ะ
ทานไว้ก่อนดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมนะปรึกษาเพิ่มเติมกันได้เลย
อืม นะรวมไปถึงเท้าพันตาก็มีนะคะด้านริมสุดเลยนะ
ใช่ค่ะนะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ยังไงสอบถามได้ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งเป็นโปรโมชั่นอาหารเสริมสาม
อืม
อ่ะสองแถมหนึ่งนะคะ ก็ถึงแค่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นแล้วก็ย้ำบูธนะคะ
เท่านั้น
เจอกันได้ที่บูธอาจารย์ออกบูธวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวติดตามรีรันกันได้อีกทีนึงในวันเสาร์ หกโมงเช้าจนถึง แปดโมงเช้า
ใช่ถ้าซื้อของครบ สามพัน ดูดวงฟรีสองข้อนะจ๊ะที่บูธ
ใช่ค่ะ ที่บูธที่บูธนะไปเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันในรายการสด สองทุ่มครึ่งจนถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายมีอะไรให้ติดตามกันด้วยนะ และลาไปก่อนนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิบ คุณประโยชน์อันน่าทึ่งของเกสรเอพิส การใช้เกสรผึ้งเยียวยาสุขภาพนั้นอยู่ในศาสตร์ขององค์รวมสุขภาพ เนื่องจากบีโพเลนเป็นแหล่งคลังอาหารชั้นเยี่ยมที่ได้จากการคัดเลือกสายพันธุ์พิเศษของผึ้งเอพิสมาริเฟล่าซึ่งเป็นผึ้งที่นิยมนำมาเลี้ยง เพราะเป็นผึ้งที่มีขนาดรังเหมาะสม และสามารถเก็บสะสมน้ำผึ้งและสารอาหารบริสุทธิ์ในปริมาณมากที่สุด บีโพเลนเป็นแหล่งคลังอาหารชั้นเยี่ยมที่ได้จากการคัดเลือกสายพันธุ์พิเศษ และสารอาหารบริสุทธิ์ในปริมาณที่มากที่สุด บีโพเลนคือละอองเกสรดอกไม้หลากหลายชนิด ที่ผึ้งนำมาผสมกับน้ำหวานของดอกไม้ แล้วนำไปเก็บไว้ในรัง เพื่อเป็นอาหารโปรตีนเลี้ยงตัวอ่อน โดยที่เกสรผึ้งนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่บริสุทธิ์และมีจำนวนมากกว่าเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อวัว ไข่ หรือชีสในน้ำหนักที่เท่าๆกัน และที่สำคัญคือโปรตีนที่ได้จากเกสรผึ้งนี้ ร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้เลยทันที ต้องใช้ผึ้งงานในการเก็บเกี่ยวเกสรดอกไม้ต่างๆ พืชต่างๆ ถึง แปด ชั่วโมง และต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนเต็มถึงจะรวบรวมได้ และในแต่ละแคปซูลของเอพิสนี้ บรรจุมากกว่า สอง ล้านละอองเกสรต่อหนึ่งแคปซูล เป็นแพทย์ที่ได้จดบันทึกถึงเกสรผึ้งว่าเป็นสารอาหารที่ประกอบด้วยโปรตีนและวิตามินถึง สิบหก ชนิด เกลือแร่ สิบหก ชนิด กรดอะมิโน สิบแปด ชนิด เอนไซม์ สิบแปด ชนิด เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ควรทานเอพิสทุกเพศทุกวัย เพราะจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับร่างกาย และช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย แม้ทำงานอย่างตรากตรำอย่างหนัก หรือผู้ป่วยที่เพิ่งพักฟื้นจากหลังผ่าตัด หรือออกกำลังกายอย่างหนักเมื่อทานแล้ว จะเกิดอาการสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ลดความเมื่อยล้าของร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้น อ่อนนุ่ม เนียนใสน่าสัมผัสจากภายในสู่ภายนอก ชะลอความชรา เพราะเมื่อสมัยโบราณมักใช้เกสรผึ้งในการแก้ปัญหาเรื่องการอักเสบของผิวหนังติดเชื้อ อาการคันโรคสะเก็ดเงิน ผื่น ภูมิแพ้ที่ผิวหนังช่วยให้เซลล์ผิวฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ช่วยระบบทางเดินหายใจ เพราะเกสรผึ้งเอพิสมีปริมาณของสารกระตุ้นอนุมูลอิสระอยู่มาก ช่วยลดอาการติดเชื้อของเนื้อเยื่อในปอด หลอดลม และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ หอบหืด หรือสูบบุหรี่จัด ช่วยฟื้นฟูภูมิคุ้มกันของร่างกาย เพราะในเอพิสมีสารอาหารฮิสตามีนที่ช่วยบรรเทายับยั้งการเกิดภูมิแพ้ ดอกเตอร์ลีโอ คอนเวย์ แพทย์ของเดนเวอร์ โคโลราโด รายงานว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนไข้หายจากอาการภูมิแพ้โดยทันทีที่ได้เกสรผึ้งในครั้งแรก รวมถึงคนที่ป่วยจากหอบหืด ไซนัสอักเสบ ภูมิแพ้ต่างๆ รวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ช่วยระบบทางเดินอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้ เพราะในเอพิสนี้มีตัวเอนไซม์วิตามินเกลือแร่ โปรตีน ที่ช่วยระบบทางเดินอาหาร และมีเอนไซม์ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโดยตรง เพิ่มระบบคุ้มกันโรคแก่ร่างกาย เพราะช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีให้กับลำไส้ ดอกเตอร์โจเซฟ เมอร์โคลา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพการแพทย์องค์รวม ได้ศึกษาวิจัยแล้วว่าในเกสรผึ้งนี้มีแบคทีเรียที่มีคุณสมบัติพิเศษที่เป็นยาปฏิชีวนะโดยธรรมชาติ ซึ่งช่วยป้องกันร่างกายจากการติดเชื้อไวรัส อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลายทุกวันโดยอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยบำบัดอาการเสพติดจากสารต่างๆ รวมถึงช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัวให้เป็นไปอย่างสมดุลและเหมาะสม ช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดและหัวใจ เพราะในเกสรผึ้งเอพิสนั้นบรรจุสารที่เรียกว่ารูติน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระไบโอฟลาโวนอยด์ ที่จะช่วยให้หลอดเลือดและเส้นเลือดฝอยแข็งแรงช่วยทำให้ระบบการหมุนเวียนของเลือดเป็นไปอย่างปกติและควบคุมระดับคอเลสเตอรอลรวมถึงการป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคหัวใจเฉียบพลัน หรือโรคหลอดลมในสมองอุดตันอันเป็นสาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ช่วยในผู้ที่มีปัญหาระบบต่อมลูกหมากในเพศชายที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นต่อมลูกหมากโตเนื้องอกหรือมะเร็งในต่อมลูกหมาก ช่วยลดอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือระบบท่อปัสสาวะได้เป็นอย่างดีและสุดท้ายช่วยในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพราะเกสรเอพิสช่วยกระตุ้นระบบรอบเดือนการตกไข่ในเพศหญิงให้เป็นปกติและช่วยในผู้ที่มีบุตรยากและรวมถึงการปรับสมดุลของฮอร์โมนโดยรวมและช่วยในผู้ที่มีบุตรยากและรวมถึงการปรับสมดุลของฮอร์โมนรวมถึงฮอร์โมนทางเพศให้กลับเป็นปกติในเพศหญิง ด้วยคุณประโยชน์และคุณสมบัติล้ำค่าดังทองคำของสุขภาพนี้อาจารย์รัตนมณีขอแนะนำเอพิสเกสรผึ้งที่ได้คัดสรรมาอย่างดี เป็นสูตรของอาจารย์รัตนมณีโดยตรง เกสรผึ้งนี้นำเข้าจากต่างประเทศ ผ่านการฆ่าเชื้อและบรรจุอย่างมาตรฐานโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และผ่านการรับรองจากออยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อมาเยียวยาผู้ป่วยผู้ที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆโดยตำรับนี้ได้มาจากการขออนุญาตขอพลังบารมีของพ่อปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ให้มาช่วยทรงผ่านในการเยียวยาครั้งนี้ ควบคู่กับการรับพลังไม่ได้เข้าไม่ได้ซีนจากอาจารย์รัตนมณีแบบองค์รวม โปรโมชั่นพิเศษหนึ่งกระปุกบรรจุหกสิบแคปซูลปริมาณห้าร้อยมิลลิกรัมทานได้หนึ่งเดือนซื้อหนึ่งกระปุก หนึ่งพันหกร้อย รวมค่าส่งด่วน และโปรโมชั่นพิเศษซื้อสองแถมหนึ่งจากปกติ สี่พันแปดร้อย บาทลดเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อย รวมค่าส่งด่วน โดยอาจารย์รัตนมณี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศรัทธามีบารมีเกิด โดยอาจารย์รัตนมณี อีมนตรา